สวัสดีครับหมอรุจครับผมหมอมีคำตอบเกี่ยวกับคำถามเกี่ยวกับการดูแลรักษารอยแตกลายหรือ stria หรือว่า Strech mark กันนะครับผมซึ่งจะมีได้หลายชนิดนะครับซึ่งชนิดที่รักษายากก็คือ stria alba หรือว่า distensa ซึ่งจะมีลักษณะสีขาวเนี่ยนะครับเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับผมตั้งแต่การปลีการทายาที่พบบ่อยจะเป็นพวกทายาสเตียรอยด์นะครับความเข้มข้นสูงนะครับสองคืออาจจะเป็นการเปลี่ยนน้ำหนักเร็วๆนะครับจาก อ้วนเป็นผอมเร็วๆนะครับจากผอม เป็นอ้วนเร็วๆนะครับการตั้งครรภ์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งการรักษาเนี่ยมีความยาก พอมากเลยนะครับการรักษาเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับหมอจะแนะนำการใช้กรดวิตามิน A เช่นพวกเรติน A นะครับร่วมกับการใช้มอยเจอไรเซอร์อาจจะเป็นพวกยูเรียครีมหรือว่าเป็นพวกที่ เป็นพวกกรดแลคติก ซาลิซาลิซิลิกอันนี้ร่วมด้วยนะครับแล้วก็ทามอยเจอไรเซอร์ก็มีสารหลายๆอย่างที่มีการศึกษาแต่ปรากฏว่าผลเนี่ยจะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยดีนะครับผมการรักษาที่เห็นผลค่อนข้างชัดที่สุดเนี่ยนะครับหมอ จะใช้เป็นตัวเลเซอร์นะครับซึ่งที่มีการศึกษามาก่อนหน้านี้นะครับถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็จะเป็นพวก Pulse Dye Laser นะครับหรือว่า V-beam ส่วนถ้าเป็น Stria rubra แล้วเนี่ยที่มีการศึกษานะครับก็คือจะเป็นกลุ่ม fractional laser เช่น fractional erbium fractional ซี โอ ทู นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับการรักษาด้วยเลเซอร์เนี่ยต้องทำทุกหนึ่งเดือน อาจจะต้องตั้งแต่แปดถึงสิบครั้งหรือมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าการตอบสนองของภาวะนี้ค่อนข้างยากมากนะครับอ นอกจากนี้มีอะไรใหม่ๆบ้างก็ใช้เป็นพวก fractional microneedle อาร์ เอฟ เช่น Infini Fractora นะครับผมนอกจากนี้มีอะไรอีกนะครับก็คือเป็นพวก Picosecond Laser หมวด fractional Picosecond Laser นะครับก็มีการศึกษาพบว่าช่วยในแง่ของอรอยแตกลายได้นะครับ อย่างอื่นเช่นพวกการใช้ growth factor การใช้ dissector carboxy therapy หรือว่าการใช้เกล็ดเลือดเข้มข้น พี อาร์ พี ก็มีการศึกษานะครับ แต่ว่าผลการรักษาก็ยังได้ในระดับหนึ่งนะครับดังนั้นถ้าหมอแนะนำนะครับส่วนมากหมอจะแนะนำเป็นพวก fractional laser ที่เป็น fractional carbon dioxide laser ร่วมกับการฉีด growth factor หรือว่าการใช้ พี อาร์ พี แล้วก็การใช้ Picosecond Laser นะครับแล้วก็ต้องทายาด้วยนะครับจะใช้เป็นกรดวิตามิน A เรติน A นะครับ ผสม Moisturizer เป็นพวกเซราวีก็ได้ที่มีเซรามายนะครับ ให้ความชุ่มชื้นผิว แต่ย้ำอีกทีหนึ่งว่าภาวะนี้รักษาค่อนข้างยากนะครับ เราก็ต้องใช้ความอดทนในการรักษา สองสาม ครั้งเนี่ยอาจจะดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะต้องทำเนี่ยก็คือต้องทำต้องวางแผนไว้เลย แปดถึงสิบ จนถึง สิบห้า ครั้ง แล้วก็ต้องอาจจะต้องใช้หลายๆเทคนิคร่วมกับการทายาด้วยนะครับ หากใครมีคำถามหรืออยากปรึกษาสามารถส่งรูปมาให้หมอให้คำแนะนำเบื้องต้นได้เลยนะครับ ยินดีครับ